มอสไม่อยู่
รอที่รถลูก
เอามอสเอาที่รถ
ไปไหนกันจ๊ะ
วันนี้พา หลานมาดูบ่อปลา มาดูบ่อปลาเขาเลี้ยงปลาเยอะแยะเลย
ที่ไหนคะ โพธาราม
อำเภอโพธาราม นี่มาดูปลาเขาปลาเขาขึ้นเต็มเลย นี่คุณย่ามาดูนี่ ปลาไปนะ เพียบเลยนะปลานะเพียบเลย
โอ้ปลา
ปลาเยอะแยะเลยปลาจระเม็ดปลาอะไรแบบนี้อะไร ปลา ใช่หัวปลาไงหัวปลากำลังขึ้นลอยมา รอกินอาหารนะ
เห็นคนเดินมาไง
บ่อนี้ก็เยอะบ่อนี้ก็เยอะ บ่อนู้นขึ้นหัวรอกินอาหาร เพียบ ปลา รอกินอาหาร ถ้าเราจะให้อาหาร ปลาเพียบ
8 ไร่
ตายได้ไงเนี่ย
ตัวนั้นหรือเปล่า
เมื่อกี้ขึ้นปุ๊บน่าจะเป็นปลาดุกหรือเปล่าไม่รู้
มันกัดกันตายแล้วมั้งโอ้ตัวเบ้อเร่อเลย แต่ละเม็ด
ปลาจระเม็ด
อันนี้ก็บ่อปลานะคะ สองฝากฝั่งเลย
รอบเลยอะ
ของงูตรงไหนวะบุกของงูตรงไหน
ไปกลับก็เร็ว
โอ้บรรยากาศดีเลยถ้าเป็นตอนเย็นๆจะบรรยากาศดีมาก
ใช่ ระวังเหยียบตะปู
ฮะ ให้คุณย่าอุ้มก็ได้ ให้คุณย่าอุ้ม
ใบไม้ใหญ่ไหมอุ้มทำไมลูก
เอานั่งกินข้าวกันก่อน พักยก น้องเมน น้องเมนไปกินข้าวคุณย่าดิ